ไปเร็ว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 
ชั้นหนึ่งชั้นสอง
เออชั้นหนึ่งชั้นสอง
ชั้นหนึ่งชั้นสอง
ใครเหยียบหัวกูเนี่ย
เฮ้ยพี่กิต
เวรกรรมเลยก็เจ๊มาเหยียบหัว
ยังไม่เห็นนะพี่กิต
โอ๊ยตายแล้ว
โอปอช่วยพี่ด้วย
หนูเป็นนี่คนหา
ที่ผ่านนะ คือพี่กำลังจะเข้า
พี่
พี่กำลังจะเข้าประตูแล้ว jubjangch มาเหยียบหัวพี่ด้วยอ๋อ
ยังไม่เห็นพี่กิตด้วยซ้ำ
<chuckles> มาแล้วนะ
มาแล้วมาแล้วเรามาเกิดกันในหลังบ้านมาดูดีกว่าว่าคนซ่อนนี่เขาจะซ่อนเป็นอะไรกันบ้างแต่ดูจากเสียงที่เอะอะโวยวายนั้น
ไม่เห็นนะเปล่า
สวัสดี
ติดบั๊กแน่ๆอึ๊บ
ไม่เห็นนะเปล่า
แป้งวันนี้
ไม่เห็นนะเปล่า
อะไรอะไรอะไรพี่โม่
พี่โม่มึงจะเปิดประตูดิ
พี่โม่ไปไหนไปไหน
บอกอย่าเปิดให้พี่แป๊บเปิดเอง
เฮ้ย
<chuckles> หนูเปิดเองเมื่อกี้
อ๋ออันนี้คือการละเล่นเหรอคุณทำอะไรเนี่ย
เออ เราไม่บอก
คุณทำเพื่ออะไรเฮ้ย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 ผมลอยได้
มันจะฆ่ากันดีปะเนี่ยฮะ
ดวงวิญญาณมาสถิตอยู่ที่นี่จริงๆ
ฮะ
อย่าเอาไปทำพี่
พอเหอะเลิกไร้สาระ
อ้าว
เร็วไปเร็วไปเร็ว
เฮ้ยเอาอีวา
เอ้าพี่กิตตายไปแล้ว
โชคดีพี่แจงให้เวลาพี่สิบวิ
เฮ้ย
เดี๋ยว
โอ้โห jubjangch
ไหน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 
ไอ้เหี้ยกูขึ้นมาติดบั๊กข้างบน
คุณเจออะไรบ้างเอ้ยข้างบนอ๋อ
<laughs>
ผมรู้แล้ว เฮ้ยจัดการมันจัดการมัน โอ
แล้วใครมั้นเพิ่งแปลงร่างเมื่อกี้
เฮ้ยเดี๋ยวนะแสดงว่ามันมีคนติดบั๊กอยู่ในห้องนี้อีกแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นี่แน่อุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
พี่แจง
ใครเป็นตัวเนียนๆติดอยู่ตรงผนังหรือเปล่า
เฮ้ย เมื่อกี้ jubjangch jubjangch มาหาทำไมเฉยเลยว่ะเหี้ยโคตรหา
เฮ้ย
จะขอโทษพี่กิต
แสดงว่าพี่ไม้อยู่แถวนี้เหรอ
เฮ้ยผมออกไปแล้วผมสบาย
ฮึบ
ผมชิล
ไม่ใช่หนังสือพิมพ์ทุกคนหาพี่ไม้พี่ไม้เป็นคนเดียวที่ซ่อนและเนียนจัด
เฮ้ย
คุณเป็นสีอะไรคุณต้องบอกแล้วนี่คือภาพของครอบครัวครอบครัวนี้
ทำทำไมเป็นสีขาว
สีขาวเหรอหนังสือพิมพ์หรือเปล่า
สีขาว สีขาว ไม่มีไม่ใช่หนังสือพิมพ์พี่ลองยิงดูแล้วมันไม่ใช่
อืมไม่ใช่
เฮ้ย สีขาวรู้แล้วตัวอะไร
อร่อย
ตัวอะไร
กางเกงในเด็กตัวนี้แน่นอน
มีเกงในด้วยเหรอวะ
กินอะไรครับ
ขาวจั๊วะหน้าเจี๊ยะ นี่สีขาวเหรอโอ้โห
ผมไม่บอกคุณหรอก
ใครเป็นตุ๊กตานี่คือห้องนี้เรียงรายมากนะครับ สีขาวสีขาว
สีขาวเหรอ
เอ๊เป็นไงทุกคนหาหาเจอยังสีขาว
ยิงจ้า
เจอไหมพี่
ตาย
เนียนจัด
เดี๋ยวก่อนนะ
เงินจ้าเลยนะ
ของสีขาวนี้เอาไว้ใช้ทำอะไรคุณต้องบอกสรรพคุณของคุณด้วย
เช็ด
เอาไว้ เอาเช็ดเหรอเออเช็ด
เช็ดเหรอ
เออเช็ดเช็ดกระจก
ผ้าขนหนูเหรอ
ถ้าสมมติว่า อุ๊ย
เอาไปเช็ดตูด
รู้แล้ว
ทิชชู่
โอ้โหบาปนะ
ชัวร์ทุกคน หนังสือพิมพ์แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ไหมพี่
ทุกคนยิงหนังสือพิมพ์ทุกอันที่มีในบ้านนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาทำอะไรอ่ะเขายิงอะไรอ่ะเขายิงอะไรกันนะ
เออทำไมยิงอะไรกันวะ
เฮ้ยแสดงว่าเขาไม่ได้อยู่ห้องนี้เพราะเราไม่ได้ยิง อ่าข้าง
ไปไป
ฉันได้ยินเสียงยิงปืน
ล่างมีทางใต้ดินด้วย ซูดเลยซูดเลย น่าจะไม่ได้อยู่ชั้นล่างแน่นอนค่ะเราจะขึ้นไปด้านบน
อุ้ยหนังสือพิมพ์กระเด็นเลย
เออสีกระเด็นเลย
หนังสือพิมพ์กระเด็นเลย
เฮ้ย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 แป้งว่าอยู่ในห้องนี้แหละเมื่อกี้แป้งยิงหนังสือพิมพ์ไปแล้วอันนึงมันไม่ตายแสดงว่ามันมีหนังสือพิมพ์อีก
มันกระเด็นแล้วโอ้
ทุกคนหาหนังสือพิมพ์
หนูเหลือสี่สิบนะพี่
เอ้ยเหลือสี่สิบนะ
เฮ้ยเหลือเวลาอีก
พี่
เดี๋ยวนะ ในนี้หรือเปล่า
ยี่ห้าละ
เฮ้ยแป้งโอ้อยู่ลึกขนาดนั้นเลยเหรออุ้ยไม่โดน
เฮ้ย
อุ้ยหล่นหล่นเลย
โอ้ย อะไรอ่ะแสดงว่าพี่กิตแล้วทุกคนเห็นการเคลื่อนไหวของหนูเหรอ
พี่กิต
อ๋อก็ก็พี่เห็นเนี่ยก็พี่ตามตัวแป้งอยู่นี่ไงพี่เป็นวิญญาณลอยอยู่พี่ตายแล้ว
เฮ้ยพี่ไม้เป็นไร
เออ อะไร
แต่ทำไม
เนี่ย
ทำไมเป็นหนังสือพิมพ์
เป็นจานหรือเปล่าเนี่ย
หนังสือพิมพ์ไง
หนังสือพิมพ์
แต่หนังสือพิมพ์มันต้องอยู่ห้องแถวๆนี้ดิไม่งั้นพี่ไม้ก็จะทุกคนก็จะไม่เห็นการเคลื่อนไหวของหนู
นี่ผมใบ้ขนาดนี้
เห็นเต็มๆเลย
เฮ้ย
เออผมเห็นหมดอ่ะผมมีมุมกว้าง
ไหนพี่ไหน
คือ
เฮ้ยมันมีห้องน้ำสองห้องทุกคน
คือ
มันมีห้องน้ำสองห้องและหนังสือพิมพ์เพียบเลย
ห้องนั้นโอปอ ห้องนี้โอปอมาแล้วโอปอยิงหมดแล้ว
โอ้โห ปอไม่บอกพี่เลยเลือดพี่นี่กระเทาะออกบาง
ไอ้พี่ไม้อยู่นิ่งๆดิพี่ไม้อยู่นิ่งๆดิ
<laughs> เหลือยี่สิบ
เฮ้ยทุกคนเราต้องหาให้เจอ ตอนนี้ฉันไม่รู้แล้วว่าหนังสือพิมพ์มันอยู่ที่ไหน
เฮ้ย ใครเดินเข้ามาตะกี้มันหาห้องเดิมดิ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย ไหนไหนไหนโอปอโอปอห้องนี้เหรอ
ห้องนี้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 
ห้องนี้เหรอ
ทุกคนโดนปั่นกันแล้ว
ได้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 
ใช่ไหม
ห้องเดิมอ่ะห้องแรกนะ
ห้องแรก
ห้องแรกเหรออะไรวะเนี่ย
ห้องซอห้องซอเออเห็นหนังสือพิมพ์ไหม
ห้องซอห้องนี้เหรอ
เออเห็นหนังสือพิมพ์ไหม
อ๋อ
<laughs>
โธ่
โอ้โห
คุณคิดว่าเป็นอะไรกระดาษห่อศพเหรอ
เออ
<laughs>
ผมกำลัง
โอ้โห
นัวเนียศพอยู่
เอ้ยฝั่งนู้นหาไอ้ฝั่งนู้นซ่อนแล้วเราต้องเป็นคนหาอีกแปดวิ
มาแล้วนะ
มาดิครับ
ห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์จบจบ
สามสองหนึ่งตื่นมาเกิดหลังบ้านอีกแล้วไม่เคยได้เกิดหน้าบ้านเลยเอาล่ะเราเดินเข้ามาในห้องครัวหาสิ่งที่มันดูโอ้
มาแล้ว
เฮ้ยห้องครัวนี้มันของกระจัดกระจายแบบนี้จริงๆปะเนี่ย
เฮ้ยผมได้ยินเสียงของเลื่อน
นี่ฉันว่ามันไม่ปกติเออต้องยิงสักดอกยิงให้สะใจ
ลืม
ผมได้ยินเสียงของเลื่อน
โอ้ห้องครัวแบบว่าโคตรรก
คุณได้ยินเสียงขนาดนั้นเลยเหรอเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไร
เปล่าเมื่อกี้คุณชนเก้าอี้แล้วผมก็รู้สึกว่าเหมือนเป็นใครเป็นเก้าอี้หรือเปล่า
นี่ไงมันล้มเห็นไหม
คุณคิดไปเองนะ
อ๋อเอ้ยของมันล้มจริงด้วยอ่ะ เฮ้ยนี่มันสิ่งมหัศจรรย์ของโลกโซฟามีสองอันไหม
บ้าใครจะแปลงร่างมันเก้าอี้ไม่มี
ฮะ
เฮ้ยเสียงสูงเชียวนะ
ใครมันจะบ้าแปลงเก้าอี้บ้าปะ
เฮ้ยพี่โม
ไว้โม่ยแหละ
ผมว่าคุณต้องแปลงร่างเป็นเก้าอี้แน่นอนเลย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
นะ
พี่เกด
ฮะ
ขึ้นมาชั้นสองแล้วแอนนาเบล แอนนาเบลมันมันลอยตัว
ไหนไหน
โอ้
เฮ้ย
เหี้ย
เฮ้ย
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 วิญญาณเจ้าแม่สถิตแล้วโอ้เจ้าแม่ช่วยบอกลูกทีว่าคนไปซ่อนไปซ่อนเป็นตัวอะไรบ้าง ได้โปรด
<laughs>
เฮ้ยผมได้ยินเสียงเขากดเพลง
จริงเหรอพี่กิตนำทางไปเลย
ใช่ใช่
เดี๋ยวผมจะตามคุณไปเฮ้ยเขาอยู่ในห้องนี้เหรอ ไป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 
อืม
เขาบอกว่ามีใครแปลงเป็นเก้าอี้เหรอไม่มีในห้องนี้มีเก้าอี้สองอันอยู่แล้วอ้าว
อุ้ย
เรียบร้อยไป
โอปอยิงใครวะน่ะ
พี่แจ
โดนโดนไปหนึ่งคน
พอ
คุณทำอะไร
เอ๊หรือว่าเขาจะเป็นรองเท้าอุ้ยโอ้โหรองเท้ากระเด็น
คุณทำอะไร
ในศพหรือเปล่าอาจจะมีการอยู่ในศพกันเพิ่มขึ้นรองเท้าสี่คู่ใช่ฉันบอกเลยนะว่ารองเท้าทุกคู่ ฉันจับได้หมดแล้ว <laughs> เฮ้ยมันต้องมีดิฟักทองมันต้องมีอันหนึ่งที่
เอาไปคุณล่วงอะ
ดูแบบไม่เนียนอ่ะ โอ๊ย โอ๊ย
เฮ้ยตอนนี้มันไม่อลามแล้ว
โอ้ย แป้ง
มันอีมันอี
เมื่อกี้ใครยิงฟักทองตรงนั้นน่ะ
หนูเอง
บอกเลยว่า ไม่ใช่
อะไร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  อะไร
เอ้ย
มันมองไม่เห็นน่ะ
อุ้ยอุ้ยโอ้ย ไอ้พี่โบ หนูยิง
อยู่ไหน
ไหน
ผิดอันเป้าหมายเป้าหมายได้เปลี่ยนไปแล้วเป้าหมายได้เปลี่ยนไปแล้วทุกคนเก้าอี้ผีสิงเอ
นี่นี่ นี่
อเก่งมากโอปอ ขอตบมือให้สามสิบท
อืม
โอ้
ี
เฮ้ยเหลือใครอ่ะเหลือตะไม้
<laughs> แต่พี่ไม้
เหลือพี่ไม้เหลือพี่ไม้
โอ้ยไม้ทุเรศ
พี่ไม้มันสีอะไรเอ้ย jubjang ยังไม่ตายมั้ยนี่ตายยัง
ทำ สีธรรมชาติ
ตายแล้ว
ไปแล้วพี่เป็นตุ๊กตุ่น
ไอ้ไม้ ไอ้ไม้มันเป็นขวด
ขวดเหรอ เดี๋ยวก่อนนะ
โอ้โหขวด
ขวดมันมีหลายห้องมากเลย
มันอยู่
โอ้แต่คุณหาไม่เจอหรอก
อันนี้ก็ใช่ขวด
อยู่ในนี้ผมยิงไม่ได้เนี่ย
อึ ไหนไหนไหนเดี๋ยวหนูยิงให้พี่กิตมา
ไหน
ผมได้ยินเหมือนผมได้ยินเสียง
อยู่ข้างนอกปะพี่หน้าบ้านเปล่า
ขวดเหรอ เดี๋ยวก่อนนะถ้าพี่ไม้เป็นขวดเขาอาจจะอยู่แถวแถว ชั้นตู้หรือเปล่า นี่นี่นี่เราหาดีๆ
เสียง
อืม
ตามซอกตามหลืบ
ไม้ลองล้มล้มดิล้มดิมันกลิ้งได้ปะ
เฮ้ย
กิ้งอะไร
คุณกิ้งได้ด้วยเหรอ
กระวิ่งเลยนะ
คุณกิ้งได้ด้วยเหรอ
อุ้ยอันนาเบล
เฮ้ยไม้เมื่อกี้ล้มตู้ได้นะเว้ยไม้ตู้ข้างนอกอะ
เฮ้ย
วิ
เออ
ตัว
อันนาเบล
เฮ้ยลงตู้ข้างนอกได้ด้วยเหรอ
ข้างนอก
แอนนาเบน
หมายความว่าเขา
เฮ้ยเฮ้ย
มันล้ม
ไม่ได้อยู่ห้องนี้แหละ
เจอแล้ว อ๋อไม่ใช่ พี่
เขาต้องอยู่ห้องไหนสักห้องนึง
ทำไมตู้มันขยับอ่ะ
อะไรคุณ คุณขอพรจากเจ้าแม่นาเบลอีกแล้วเหรอ
ใช่
พี่ไม้เผย
อะไร
พี่ไม้โคตรจุกอ่ะ
ตัวมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ฉันมัน
สิบแปดวิแล้วเนี่ยคุณอยู่ไหน
พี่ไม้จุก
อุ้ยผิดอัน
อ้าวขวด
เอาผิดอันขึ้นก่อน
ขวดน้ำ
เอ้า พี่ไม้
ไหนอะ
หายไปแล้ว
คุณเป็นขวด
เอ้ากูล่วงกูล่วง
พี่ไม้คุณผิดกติกา
บอกผมล่วง
คุณลงไปชั้นใต้ดิน
ผมล่วง
ผมร่วงแนะนำให้ไปหาหมอนะ
เจ้าชั่ว
มันใช้เบอร์กามอต
เอ้ยฉันเกิดขึ้นมาหน้าบ้าน